สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ เป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ Samsung Galaxy Camera นะคะ ซึ่งหน้าตาที่เห็นอันดับแรกเลยเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันคือกล้องนะคะ ยี่ห้อ Samsung เนาะแต่ว่าเจ้าตัวนี้มันพิเศษโดยที่เจ้าตัวนี้นะคะ มันจะใช้เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะคะ คือเราสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปได้ทุกๆแอปที่มีอยู่ใน Play Store นะคะ ก็ถ้า Android โหลดอะไรทำอะไรได้ เจ้ากล้องตัวนี้ทำได้เหมือนกันนะคะ แล้วมันก็เจ๋งตรงที่มันสามารถที่จะถ่ายรูปได้นะคะ16 ล้านพิกเซลเลยทีเดียวนะคะ ก็คือเป็นกล้องถ่ายรูปดีๆ นี่แหละที่สามารถโหลดแอปเล่นเกม เล่น Facebook อะไรต่างๆ ได้เลยนะคะ ก็ว่าได้มาลองเล่นนะว่าก็โหลดเป็นแอปสามัญประจำเครื่องเอาไว้นะคะ ก็คือมีเป็น Facebook แล้วก็มีเป็น Instagram แล้วก็มีเกมที่ติดๆนะอีกนิดหน่อย มีดูพวกหนังย้อนหลัง อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ก็เท่าที่ใช้ก็จะแบบเป็นแบบนี้เลย ก็มี Social Cam มี Hay Day อ่ะ เป็นเกมนะคะ ก็คือตัวนี้สามารถใส่ซิมได้ แล้วก็เชื่อมต่อเป็น Wi-Fi ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าโทรไม่ได้อย่างเดียวอะว่างั้นเถอะ โอเค เชื่อมต่อแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูในฟังก์ชันของการถ่ายรูปกันก่อนนะคะ ไปที่กล้องถ่ายรูปนะคะ เลนส์จะออกมาทันทีนะคะ แล้วก็จะพร้อมที่จะถ่ายรูปได้เลยทันทีนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีโหมดให้เลือกนะคะ จากอันนี้คืออยู่ในโหมดของ auto นะ ก็จะมีโหมดให้เลือก โหมดก็อย่างมีเช่น macro นะคะ Tilt Touch มันก็จะปรับแล้วก็ถ่ายให้เราโดยแบบอัตโนมัติเลยนะ ถ่ายต่อเนื่องรูปภาพที่ดีที่สุด อะไรต่ออะไรไปนะคะ ที่ใช้บ่อยๆนะคะ ก็จะมีเป็น macro แล้วก็ Tilt Touch นี่แหละ macro ที่ใช้บ่อยก็คือเวลาถ่ายพวกวัตถุใกล้ๆ อาหาร อะไรแบบนี้นะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัว Tilt Touch ก็คือถ่ายทั่วๆไปที่อยากจะดูสถาปัตยกรรมนู่นนี่ หรือว่าอยากจะซูมเนี่ยต้องเข้าไปในโหมดนี้นะคะ อยู่ในโหมด macro ซูมไม่ได้นะ เรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยมันจะมีโหมดที่advance นิดนึง ก็คือตรงนี้นะคะ มันจะสามารถที่จะปรับค่า f ค่าอะไรต่ออะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะ นี่ก็จะเป็นเหมือนมีเลนส์ขึ้นมา ซึ่งไม่ได้สันทัดมากเท่าไหร่ก็ auto ดีที่สุด โอเค ที่เจ๋งมากอ่ะ คือ ถ่ายรูปสวย แล้วยังจะสามารถอัปโหลด อวดชาวโลกได้ทันทีนะ ก็หลังจากเวลาเราเข้าพวกโปรแกรมถ่ายรูปเนี่ยเลนส์มันจะเด้งออกมาทันที เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะเด้งโดนมือเราอะ บางทีก็แบบไม่ได้ตั้งใจว่าอ้าว มันจะออกมาแล้วเหรอ แล้วก็นะคะ ก็สามารถอัพ Instagram ได้เลยอวดประชาชีและชาวโลก นี่นะคะ เราก็จะสามารถอัพ อวดเพื่อนได้ทันทีนะคะ โอเค ก็ คิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบใช้แล้วก็แชร์แบบที่ว่าเป็นอยู่อย่างนี้เลยนะคะ ก็คิดตัวนี้นะคะ ราคาประมาณ 16,900 โดยประมาณนะคะ คิดว่าโอเคเลยนะ ถ้ายังไงก็ใครสนใจก็ไปลองเล่นดูนะคะสำหรับตัววาเองเนี่ย ที่ไม่ได้ใช้ Android เนี่ยว่าค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะคะ ก็โอเค ถ้ายังไงก็จบการรีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ